Il m'a dit t'es où, je te rejoins en tel. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Il a vu mes copines, je crois qu'il a flashé. Je suis pas ton plan bête, à ma télé fessée. Je réponds à tes appels, tu crois que je vais la fesser. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Trop tard, trop tard, je suis trop.
รีวิวรถคันนี้ให้เบิ่งนะ
Okay.
ไม่ใช่รถผมนะครับ ผมไม่รู้นะครับ
รีวิวโดยปริยาย
ชิวครับ ของวูดดี้ครับ เอามาตัด แต่ก่อนมันยัง สีว่า4,000กับไอ้มา
อ่ะชื่อประหลอดชื่อประหลอด
ชิวปลอด400นะครับ
จากอะไรเนี่ย
ตัดซิ่ง
ต่อไป ไฟ
ไปหน้าบ่ ติดบ่ล่ะ
บตี
ไฟหน้ามี ไอ้โปรเจคเตอร์ หลอดหนึ่งนะครับ
เท่าไหร่ราคา
ราคาน่าจะอยู่ประมาณ400กว่าบาทครับลาซาด้า
Okay.
ล้อมาเช็ดที่นี่
รอมาเสียดหมองนี่
มาเช็ดบางที
มาเสียดหมองนี่ครับ made in China ครับ made in China
ปั๊ม
เมืองจีนเลยเหรอ
ปั๊มเดิมครับนัด
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ปั๊มเดิมนิชินครับ
Okay.
นิชินเอามาสีดเอาที่ก้อนมันเป็นสีเงิน ปั๊มบน
ปั๊มบนนี่ให้ไล่ให้ไล่ให้ไล่
ปั๊มบน
อิตาลี หมุดทอง ปั๊มร้อยต่างหาก
ปั๊มร้อย
Okay.
ขาจับปั๊มเนี่ยขานี่ขาลวดลวดไทเทมตัวเนี่ย
บ่แม่น
ยัง
ลวดเขาอ่อนลวดหนาเชื่อไปเผาสีดใส่เมจิก15 บาท15 บาทได้เงาอยู่ประมาณเกือบ โอ้ไม่บรรทัดหนึ่งเนาะ
มือขัดมือขัดมือขัด
มือคัดตัวเดียวกันนะครับปั๊มอิตาลี หมุด
โลโก้
หมุดทอง
หมูทอง
ทองกรอบ
เฮียนเฮียนดิเฮียนดิ
อันนี้ก็เอิ้นแห้นจับบนนะครับแห้นจับบน
Okay.
แห้นจับบน
เอาโบแมนห้ามตัดวะ
บ่แมน
จับแผงคอไม่ใช่เหรอ
เลื่อนไหมเลื่อนไหม
เรือนไม่เดิมครับของ
ของเฮีย
ของไอ้ ลีฟินลีฟิน
ดิฟิน ไรฟาน
อ๋อมันบ่แมนมันเป็นของลีฟิน มันเป็นยี่ห้อรถลีฟิน
Okay.
ทอทอทอโอ้ทอฟูป่ะนี่
โอ้ยอาคาบูวิกผู้ครับผู้
อุ้ยนี่แหละที่เด็ดอ่ะ
ผู้
ที่เด็ดที่เด็ด
เดี๋ยวเขาเอาฟังทีหลัง เสียงเอาฟังทีหลัง บอบอบออู
ตูดมด
ตุนมดป่ะนี่เมื่อบนบอป่ะ
บ่แมน ตูดมดคาร์บอน
คาร์บอนยาง
คาร์บอนยาง
คาร์บอนหนัง
ซื้ออยู่ร้านหุ่มเบาะ หุ่มเบาะ ได้เสียดเขามา250 บาท
Okay.
เอามาหุ่มเอง
ปั๊มหลังปั๊มหลัง
ปั๊มหลังปั๊มเดิมครับชิ้น
ปั๊มเดิมปั๊ม
โชคโชคเลย
โชคเดิม
โอ้มีคาร์บอนมีคาร์บอนมีคาร์บอนคันนี้มีคาร์บอน
สีแดง
คันนี้มีคาร์บอนของอากานะมันนะ
โอ้อากานะครับ เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเบิ่งกับลูกเฮ็ดเอา นี่ครับที่เด็ดที่เด็ด
นี่ นี่เขาห้องยัง
พักเท่า พักเท่า
ทักเดี๋ยวพักเท้า
พักเท่า
พักเท้า พักเท้า
พักเท้า
บนพักเท้า
พักเท้าพัก
เดี๋ยว ไม่ได้แค่บาทเลยเนี่ยแค่บาทเดียว
อยู่ลาวครับขามมาอยู่ไทย
เอามายังก็
พักเท้าถัก นี่ ถักนอส
พักเท้า
ทักร้านได้ทักวะ
ถักเองครับ จ่อเองพร้อมแตกพร้อมเห็นบ่นี่ ขาดแล้วเสียนนึง
โอ้โหมีกันลมมีกันลมน้ำพุ่นเด้ <laughs> มีกันลมน้ำ
ลมข้างเดียวเว้ยท่าน
อันนี้บ่เป็นขีดสนิมนี่เขาได้มา
เขาจะไปพ่นซ้ายมืออื่นนี่
เขาได้มาตอนนั้นลาดเส้นเหล็ก
ฟังเสียงมาฟังเสียงมา
อยากฟังเสียงไหม
ฟังเสียงต้องอยู่กับตัว
อยากฟังเสียงไหม
อันนี้มองบ่ออกว่า CBR
ผู้ใด อันนั้นเดี๋ยวเขาให้ตัวครับเขาตัวครับพร้อมป่ะครับ
พูดตัวครับตัวครับ
ตัวผู้ใดเป็นตัวครับน่ะ
นี่ตัวครับมาเนี่ย แต่ว่าต้องอยู่กับตัวก่อนนะ เฮ้ยต้องใส่หมวกกันน็อกเลยตอนนี้ครับ
เดี๋ยว อันนี้มันใช้ได้ปะ
เฮ้ย
โอ้ได้ปะโอ้แต่ว่าอันนี้ออกบ่ได้ออกบ่ได้ออกบ่ได้โอ้ลืม บางอย่างนี่โมเดลซื้อ
โอเค
ตัวครับมีแล้วเดี๋ยว ตัวยูดิ ตัวยูไหม
อยู่เองเลยครับอยู่เองก็ได้อยู่เองก็ได้
ผมอยู่ยังไง
เอาเขาอยู่ฟังเสียงทอไหม เปิดไฟถ่าย LED เขาด้วยไปแล้ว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  ติดแล้ว เสียงใช้ได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับสำหรับ150เสียงประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผมว่าทอมันก็ดีก็650ใช่ไหม นี่
ฟันมาเลยครับดับ
ฮะ
ฟันมาเลยฟันดับ
ฟังเสียงครับเสียงนุ่มๆเขาเด้อเขาเบิ้ลแบบนิดๆ มันนิดแล้ว มาแล้ว
นี่ไม่ได้ทำไม่ครับ ว่าแม่นมันสิอยู่
แล้วตำรวจสามล้อเนี่ย
ไปไง หาปลาบ่
อะไรก็
ทักว่าแม่นมันสิอยู่
เออ เอาอันนี้เบรกฉุกเฉินย้ำเบรกไว้อยู่กับเตะเขามาซอยเห็นไหม
เตี้ยนนั่นแหละ
เอาละครับ อันนี้รถผู้ใดนี่บอกเจ้าของรถอ่ะ
ว่าครับรถเจ้าของรถอยู่ลำปางครับ
ลักคนมาอีกคนหนึ่ง
มันจอดได้มันจอดได้เรื่องมันมาปลุก
ปลุกโพด อ่ะฝากคลิปนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ